นี่เรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกพี่เสือกันนะครับ
สวัสดีค่ะ FC ช่องจันหอมจำปาดงนะคะเรามาฟังนะคะเนาะน้องเสือ
ตอนนั้น ตอนนั้นทำงานอยู่กรุงเทพ ทำงาน
ประวัตินะคะ
ทำงานอยู่หรือ จะลาออก
คือ คือพี่เสือไม่เคยอยู่ต่างจังหวัดเลยตั้งแต่ม.4
จันหอมจำปาดง
อืม
อยู่บ้านเนี่ยอยู่ถึงแค่ม .3 นะพอม.4
ครับ
ก็ไปเรียนต่อที่กรุงเทพจนจบมหาลัย
ให้น้องต้นสมัครไอดีไปก่อนเถอะ
ครับ
ทำงานอยู่กรุงเทพตลอดไม่เค
เครื่อง
ยทำงานหนัก ไม่เคย
อืม
ทำนาทำไร่ไม่เคยทำเลย
อืม
คือเรียนแล้วก็ทำงานอยู่กรุงเทพตลอด
เรียนทำงานอย่างเดียว เห็นว่าไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกใช่ไหมครับ
แล้วก็ไปอยู่กัมพูชา4 ปี
อ่า4 ปีเป็นไงไปอยู่กัมพูชาความรู้สึก
อาจจะโดยเพราะว่าเราพูดเขมรได้เนาะ
อ่า
คือเจ้านายเขาได้สัมปทานช่องทีวีดาวเทียมมาช่องหนึ่ง
อ่า
เป็นช่องขายของที่เป็นทีวีช้อปปิ้ง
ครับ
เนี่ยเราก็เรียนสื่อสารมวลชนมา แล้วก็เรา
อืม
เป็นคนชอบพูดชอบคุย มีทักษะในการสื่อสาร
ครับ อ่า
นะก็เลยได้ไปทำทีวีช้อปปิ้งอยู่ที่กัมพูชา4 ปีก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆในการทำงานมากนะครับ
อ่า ตอนนั้นกระแสลุงพลมาอย่างข่าวลุงพลมาอย่าง
ยัง
อย่างข่าวลุงพลมาตอนพี่เสือทำงานอยู่ไหน
ตอนพี่เสือกลับมาเมืองไทยได้ประมาณสัก1 ปี
1 ปีตอนนั้นทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ทำงานอยู่กรุงเทพครับ หลังจากกลับจากต่างประเทศมาก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อ
ทำได้สักปีหนึ่งแล้วก็เจอภาวะพี่โค
อ่าพี่โคก็เลยออกมาอยู่บ้าน
ก็ ลาออกนะครับเพราะว่าเอาตรงๆนะตอนนั้นพี่เสือเงินเดือนค่อนข้างสูง
อ่า เท่าไหร่บอกได้ไหม
อ๋อหนูนะ
ครึ่งแสน
บอกไปตอนนี้โอ้โห50,000เป็นอย่างต่ำนะ โอ้โหเยอะนะ
รายได้เนาะนะเราก็รู้สึกว่าเมื่อบริษัทที่เราอยู่มันได้รับผลกระทบจากการส่งออกเพราะบริษัทเราทำส่งออกต่างประเทศ
โอ้โห อื ม ครับ
นะ95% คือส่งออกต่างประเทศ
ครับ
ก็เท่ากับว่าเรามีงานที่เราต้องทำอยู่แค่ 5% ในเมืองไทย
อ่า
เราก็รู้สึกว่าเห็นใจเจ้านาย คือเจ้านายเขา
อ่า
แต่น้องชายจะ
ไม่กล้าบอกเราเนาะเอา
ขับรถมาส่ง
เขาไม่กล้าบอกเรา
ตรงๆ เจ้านายเขาก็ไม่กล้าบอกเราแล้วก็โอเคไม่เป็นไรเราขอลาออกดีกว่า
ถ้าจะรอ อยู่ที่สนามบิน จะไปเช้าพรุ่งนี้นะ
ครับ อืม
ก็เลย ระหว่างนั้นเราก็ทำอะไรดีเนาะนะตอนแรกพี่เสือทำเพจก่อน
อืมอืม อ่า
นะเป็นเพจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนี่แหละนะชื่อเพจ
ตอนนี้ทำอยู่ไหมครับตอนนี้ทำไหมอ่าเพจอะไรครับฝากเลย
ยังทำอยู่ เสือพาไปเหมือนกัน
อาเสือพาไปเหมือนกันนะครับทุกท่านมาติดตาม
<laughs>
ตัวอยู่
เพจด้วยนะครับเสือพาไป
ได้นะไปติดตามเพจเสือพาไปได้นะระหว่างนั้นก็เล่น
อ่า
TikTok
อ่า
นะฮะปรากฏว่าทำช่อง TikTok ก็บูมมากนะฮะทำได้แค่3
อ่าบูมมาก
เดือนผู้ติดตามเกือบ 30,000
โอ้โหมีช่องได้ไหมครับช่องอะไรครับ
เสือพาไปเหมือนกัน
เสือเสือเอาไปเหมือนกัน
ตอนนั้นยังไม่มี YouTube พี่เสือยังไม่ได้ทำ YouTube
ยังไม่มี YouTube อ่ายังไม่ทำ YouTube
ในระหว่างนั้นพี่เสือก็ดูลุงพลไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ดูผ่านช่องบ่าวต้นสตูดิโอ
อ่าอ่า <laughs> ขอบคุณครับ
นะช่องเพื่อนๆเราที่มาก่อน
อ่าขอบคุณครับผม
แล้วก็มีคนเฮ้ย เราตอนนี้เราก็ว่างอยู่นะแล้วเราก็ ควรจะหาอะไรทำนะคือเรากินเงินเก่าใกล้ร่อยหรอแล้วไง
อ่า คือมีเงินอยู่บ้างแต่ไม่เยอะอ่า
<laughs> เงินเก็บ นะมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งแล้วก็
มีเงินเก็บอ่า
เลี้ยงก็มีนะ
คือตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าแล้วถ้าเราไปทำงานอะไรสักอย่าง
ไปแบ่งเอาไปแบ่งพี่แดงเดี๋ยวเราก็ปิ้งใหม่
คงไม่ได้ในระหว่างนั้นน่ะเพราะว่าเราได้รับผลกระทบจากพี่โคกันทุกคนนะฮะทั่วหน้า
อืม ใช่ครับ
เลยอ้าวตัดสินใจเปิดช่อง YouTube วันแรก6 กันยา
อ๋อ มีคนติดตามเท่าไหร่ครับ
วันที่ลุงพลไป
พี่ยังไม่กินข้าวเช้าเลย
ไปไหน
เดินแบบตะวันนา วันแรกก็ได้มา80
อ๋อ
คน
โอ้โห
ย่างอย่างเดียวที่อร่อย
ไปดันช่องไหนบอกได้ไหม
ย่างอย่างเดียว
ก็ไปฝากช่องรู้สึกครั้งแรกน่าจะเป็นช่องของ
อ่า
อะไรนะ
ว่าหมักไว้แล้ว ใครอยากทำแล้วกินทำเลย
เขาไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย
อ๋อ
เขาแต่เขาออกไปดีนะ
ออกไปแล้ว ออกไปดีนะเออ
ช่องเนี้ย บอกชื่อได้แต่พี่เสือลืมชื่อ
อะไร
แดกเดอร์ล่ะ
อ๋อเด็กเด้อเด็กเด้อ
พี่เน่งเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
เป็นพี่แอด
แอดน้อยแอดเจ
น้อยแอดน้อยแอดเจ
นั่นคือช่องแรกที่ไปฝากช่องนะครับ
เออ ตอนนั้นบอกต้องก็ยังไม่ได้มาที่ตะวันนาก็ยังไม่ได้มาที่นี่
ใช่ใช่ใช่
นานมาก
ก็อาศัยส่วนใหญ่เขาพี่เสือก็จะไปแนะนำช่องให้กับพี่ๆเพื่อนๆแม่ๆรู้จักผ่านช่องต่างๆที่เขาทำมาก่อนนี่แหละ
เป็นแอดมินอยู่หรือไหมครับตอนนั้นไม่เป็นใช่ไหม
ยังครับผม
อืม
กินก็มีสุกแล้วก็มี
แล้วตอนนี้เป็นแอดมินช่องไหนอยู่ไหม
อืม
ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลย
ครับ
อ่าเอางานของตัวเองก็เยอะอยู่พออยู่แล้วเนาะ
เสร็จแล้วก็อาศัยว่า
ปิ้งย่าง
เราจะคอยดูตารางลุงพลไปกรุงเทพ
ครับ
นั่นแหละช่วงนั้นอะถ้าลุงพลไปกรุงเทพปุ๊บเราก็จะถือโอกาสตามไปดูทุกสถานที่
อืม
นะเราก็จะได้ผู้ติดตามเพิ่มมาวันละ100 200 300นะ
300
แต่เพิ่นว่าฟลุกคลิปหนึ่งนะครับ ลุงพ
อ่านอะไร
ล ไปทำอะไรสักอย่างลืมชื่อแล้ววันนั้นวันเดียวอ่ะ เอาไปล่องเรือ
ไปล่องเรืออ๋อลางงานล่องเรือ
งานลุงล่องเรือ วันนั้นวันเดียวมีผู้ติดตามมา 1,300
อืมพี่เสือเข้าไปใช่ไหม
ดีใจไหมดีใจไหม
ใช่ ดีใจมาก
ดีใจไหม
เนาะมันไม่เคยได้
1,300
โอ้
ขนาดนั้น
เสีย
ยากนะ
ใช่ไหม
พี่จำผิดไหม
โอ้ย1,300 ยาก
ยากที่จะมีผู้ติดตามวันเดียว 1,300
เสียพี่สาวจำผิดไหม วันนั้นลุงพลอ่านไลฟ์ให้ใช่ไหม
แล้วแต่
แล้วก็เขาเรียกอะไรวันนั้นมี
อืม
YouTube ไปน้อยเอาตรงๆ
อืม
อ่าไปน้อย
เนาะงานล่องเรือมี YouTube ไปน้อยนะครับ
อืม
แล้วตัดสินใจมากกอกตอนไหนฮะ
ตอนนั้นก็ปลายเดือนธันวาครับผม
สุดยอดน้องเสือโชคดีนะน้องเสือตื่นเต้นมากวันนั้นนะแอดหอม
ปลายเดือนธันวา
มากรุงเทพเพราะว่า
มาดู แอดหอมมาเป็น FC ของน้องเสือนะคะ
จาก ตัดสินใจจากกรุงเทพมาอยู่กกอกเพราะว่าเราคิดว่าณตอนเนี้ย นะ YouTube กระแสลุงพลมันมาแรงอย่างต่อเนื่องเนาะนะครับ
กำลังมาแรงอ่า
อืม
แต่ละคนที่มาเขาก็ มีผู้ติดตามมียอดวิวดีเราก็โอเค ตัดสินใจมากกอกเลยแล้วกันนะก็อยู่ยาวมา
อืม ครับ อยู่ยาว
จนตอนนี้เนาะก็1 ปีก็อีก8 เดือนแล้ว
ตอนนั้นเห็นพี่เสือมานี่มีชุด แบบ ใครมาก็จำได้เป็นชุดเสือมีหาง ผมจำได้ครับผมจำได้ผมชอบไปจับหางแกเล่นอยู่
ใช่ไหมใช่ไหม
เออ ชอบไปจับหางแกเล่นอยู่ไอ้ยเสือเสือเสือ
ทำตัว เนาะเก่งเนาะ
พี่เสือ
เปิด
แม้แต่รูป
มาแล้ว
ฮะ
โปรไฟล์ที่ช่องก็ยังเป็นรูปนั้นอยู่
เออใช่ใช่เสียพาไป
อ่า คือมาอยู่กับท่อมเอ้ยไม่ใช่ดิมาอยู่
เฮ้ยพอแล้ว
อยู่เต็นท์อยู่เต็นท์อยู่
เต็นท์
เมื่อก่อนมาอยู่เต็นท์
เต็นท์ ฮะ
มาอยู่เต็นท์นะครับ
เมื่อก่อนมานอนเต็นท์
อยู่เต็นท์อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วเพื่อน
อ่า
นอนเต็นท์อยู่4 เดือน
4 เดือน
นะถึงย้ายไปอยู่กระท่อม
ย้ายไปอยู่กระท่อม
นะครับ อยู่กระท่อมอีก4 เดือน
กระท่อมอีก4 เดือน
แล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านอยู่ข้างหน้าริมถนนนะครับ
ริมถนนโอ้โหชีวิตแบบ
อืมนะคะประวัติน้องเสือนะ
สู้มากนี่คนสุรินทร์เนี่ยฮะ
โอ้แต่ตอนนอนเต็นท์นะโอ้โห
อ่า
สาหัสมากเลยนะ
สาหัสไหมครับผม
น่าจะเป็นจุดที่ทำให้เป็นภูมิแพ้
ฝนตก
ใช่
ไอหนักมากเพราะว่าเรานอนอยู่กับ
ใช่
พื้นที่มันแฉะแต่เราไม่รู้ไงเพราะว่าเราเอาไอ้ที่นอนอ่ะปูทับเราก็คิดว่าเรานอนแบบนี้โอเคแล้วถูกต้องแล้ว
ใช่ ถูกต้องผม อ่า ใช่เออ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
วันที่เรารื้อเต็นท์ถึงรู้ว่าเฮ้ย
โอ้โห
ข้างล่างนะเป็นน้ำเป็นดินชื้นๆนะครับ
เป็นน้ำใช่ครับ
นั่นแหละ
ผมเจอมาหมดแล้วครับผมเคยนอน
หลายคนก็มีประสบการณ์นะหลายช่องมีประสบการณ์เดียวกัน
ประสบการณ์เดียวกัน ประสบการณ์เดียวกัน น้ำท่วมเต็นท์วิ่งได้ไม่ทัน น้ำท่วมหมดเลยยกเต็นท์ไปเลย <laughs> ยกทั้งเต็นท์น่ะ
แต่พี่เสือโชคดีมากเลยที่ตัดสินใจเดินทางมาเป็น
ครับ
YouTube สายลุงพลเพราะว่า
อ่า
โดยทั้งยอดวิวแล้วก็ทั้งยอดซับ
ครับ
นะมองว่าตัวเองค่อนข้างขึ้นเร็วนะครับ
ขึ้นเร็วตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับซับ
ตอนนี้ก็ 78,000ครับผม
78,000 ทันผมแล้วเนี่ยเฮ้ยให้แซงนะให้แซงผมเลย
แล้วก็ดีใจที่ พอเรามาอยู่แล้วก็เราได้ฝากช่องกันนะได้แนะนำช่องให้กับพี่ๆ
<laughs> ใช่ อ่า
คนรู้จักนะเขาก็ช่วยกันฝากช่องดันช่องให้เราก็
ครับ
มันเป็นเหมือนกับวัฒนธรรมหรือองค์กร ที่มีการ
ใช่
แสดงความรักจากรุ่นพี่ถึงรุ่นน้องนะฮะมีอะไรก็บอกกันแนะนำกันเหมือนเราเหมือนกันนะฮะพอถึงจุดหนึ่งที่เรากลายเป็นรุ่นพี่กลายเป็นคนที่มีความรู้
ทำไมอันนี้สัญญาณไม่ค่อยมีเลย
เราก็สอนแม่แม่สอนป้าๆนะไม่ว่าจะเป็นการทำปกการเทคนิคการอัดคลิปนะการตั้งชื่อนะเราก็จะพยายาม แนะนำว่ายังไงถึงจะน่าสนใจนะก็เหมือนกับเป็นการ
ใช่ โอ้นี่เป็นคือ
ส่งต่อความรู้
ใช่คือแบ่งปันความรู้กัน
ครับผม ใช่ครับ
นี่ก้าวอีกคนหนึ่ง
ก็เป็นประโยชน์กับหลายๆคนเนี่ยอย่างคนนี้เองเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่คอยแนะนำคอยสอนอะไรไม่รู้ก็ถามเขาได้
เออ เอาไปเก็บไปดิไม่รอดแล้วมั้งนี่
อยู่ไปอยู่มาเห็นไหมแต่ละคนที่อยู่กับลุงพลน่ะ
โอ้โหอย่างอ้วนเลย
นะอยู่กับลุงเนี่ยโอโต
ตอนนี้พี่เสือก็มีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะมีรถ
ดีมาก
มีรถขับ
ดีมากเอาตรงๆดีมาก
ลงตรงดีมาก
ไม่ต่างกับงานประจำที่เราทำแต่ข้อดีคือเราเป็นอิสระ
อืม เราเป็นอิสระเราอยากไปไหนก็ได้เรา
เราไม่ต้องคอยที่จะ รับนโยบายหรือว่า policy จากบอสหรือว่า
จากใคร จากบอส
ผู้บริหารของเราใดๆทั้งสิ้นนะฮะเราแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีรับผิดชอบ
ผู้บริหาร ใช่
นะอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง
เป็นนายตัวเองอะพูดง่ายๆคือตื่นตอนไหนก็ได้ทำงานตอนไหนก็ได้
ครับ ครับ
ไม่ทำก็ไม่ได้
ยิ่งขยันก็ยิ่งได้
<laughs> ยิ่งได้ยิ่งขยันก็ยิ่งได้
ตามผลงานบริษัทยิ่งขยันก็ได้เท่าเดิม
ใช่ไหมครับ
ได้เท่าเดิม
<laughs> มาสายโดน
เผลอๆโดนอิจฉา
มาสายโดนหาเงินต้องได้ใช้ <laughs> อ๋อนี่ครับเปิด
ก็ดีนะถือว่าเป็นงานที่ดีมากแล้วก็ มันเกิดการ รวมกันเป็นกลุ่มก้อนซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกนะฮะมันมีที่เดียวก็คือ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ อย่า
ครับ
ยูทูบเบอร์สายลุงพล
ลืมนะคะ TP Coffee
เนาะนะครับ
ใช
TP Skin ใน่นามช่องเฟื่องบุญชู
เพราะที่อื่นเขาก็อยู่บ้านใครบ้านมันช่องใครช่องมัน
Channel นะคะนี่นะคะก็
ใช่ครับ
ทำคอนเทนต์ของตัวเองไปแ
อย่าลืมนะค
อ่า
ต่นี่เรารวมอยู่กันนะ 50-60ช่องแล้ว
ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
นำเสนอของ
Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ชีวิตคุณลุงผ่านช่องของเรานะ
ใช่ครับ
แล้วเราก็
สวัสดีนะคะ
อาจจะมีคอนเทนต์อะไรที่ แปลกหรือว่าแตกต่างตามสไตล์ของแต่ละคนไปนะฮะ
ครับ
เราก็ลองดูว่าอะไรที่เหมาะสมกับเราอะไรที่เป็นทางของเราแล้วก็นำเสนอออกไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับขอบพระคุณมากครับพี่เสือวันนี้
ครับ
ที่มาเปิดใจกับช่องบ่าวต้นแล้วก็หลายๆช่องนะครับได้
ครับผม
พี่ต้น
รับรู้นะครับเรื่องราวต่างๆนะครับผม
อะไรครับ
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
อะไรครับ
สำหรับวันนี้
จะอะไรฮะ
สวัสดีครับ
อยากเปิดใจเหมือนกัน
อยากเปิดใจเหมือนกัน
ได้เอาเชิญเลยจะได้ตรงไหนได้ตรงไหนได้เลย
สวัสดีค่ะ อยู่กับฮันนี่สีกกอกนะคะ
กี่นาทีแล้วพี่เฟื่อง
อยากจะเปิดใจเหมือนกันนะคะ
ได้อยู่ 8 นาที
ของเสือกี่นาที
เอาตรงไหนได้เลย
ตรงนี้นะนั่งอยู่กับเสือ